ชานมมาอีกแล้วนะคะ ลูกค้า เป็นผ้าปูกาวนะคะ ลูกค้าลูกไม้ปูกาวนะคะ สีชานมนะคะ ลูกค้า ตัดเป็นคอเต่าสวยงามมากๆเลย ลูกค้า เป็นผ้าทอก็มีนะคะ ลูกค้านี่ผ้าทอ ตัดเป็นคอฮาวายนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลย สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะ ลูกค้าชานมนะคะ ลูกค้าชานม ชานมนะคะ ลูกค้ามีซิปรูดข้างด้วยนะคะ ลูกค้านี่ซิปรูดข้างนะคะ สวยงามมากๆเลย ลูกค้าปูกาวทั้งตัวนะคะ เนื้อเนียนกิ๊บเลยลูกค้า สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นผ้าลูกไม้คัตตอนเกรด A นะคะ ลูกค้า ผ้าลูกไม้คัตตอนเกรด A นะคะ สวยงามที่สุดเลย ปูกาวนะคะ ลูกค้านี่เลยปูกาวงามๆเลยลูกค้า สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวละ 1,300 บาทนะคะ ลูกค้าปูกาวค่าผ้าค่าตัดค่าส่งพร้อมนะคะ ลูกค้า ผ้าทอมือก็มีนะคะ ลูกค้าเป็นปกฮาวายนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นปกฮาวายม่วงอมชานมนะคะ ลูกค้า นี่ สวยงามมากๆเลยลูกค้า สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะ ลูกค้า สั่งซื้อสั่งตัดได้เลย สวยงามมากๆเลย เนื้อเนียนกิ๊บเลยค่ะ ลูกค้าปูกาว เป็นชานมคอเต่านะคะ ลูกค้า สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆเลยลูกค้า สั่งซื้อสั่งตัดได้เลย นี่สวยงามมากๆเลย เนื้อปูกาว ไม่ปูกาวก็ได้นะคะ ลูกค้าซับในก็ได้นะคะ ลูกค้า ปูกาวก็เนื้อเนียนมากๆเลย ไม่ปูกาวก็ซับในก็ได้นะคะ ลูกค้า สวยงามมากๆเลย นี่สวยงามมากๆเลย ไหนสวยงามที่สุดเลย สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย